แฟนบ้านอยู่แดนอีสานเด้อค่ะเด้อ
แปลด้วยเอ้ยแปล
น้องเป็นผู้หญิงขอนแก่นไม่เคยมีแฟนบ้านอยู่เขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
พี่จะผัวอยู่กรุงเทพเป็นปะ
ค่ะ
ขอ100คืนครับเมื่อกี้
อ๋อ โอ้มือหนูติดกาวไหมค่ะ โอ้โทษด้วยค่ะไอ้ น้ำเบลยุหอด้วยค่ะ
ตามไปเอาที่หอนะคะพี่บอล
ค่ะนะคะ โอ้นะคะมือนี้แดนเซอร์ของเขางามป่ะค่ะ งามเนาะค่ะอุ้ยมีแต่ลาวตัวนี้
ยัง เดี๋ยวผมว่าจะไม่มีใครให้ทิปแดนเซอร์ป่ะ
อ๋ออะไรนะคะ
ทิปแดนเซอร์มีใครให้ยัง
ยังไม่มีค่ะ
จะขอจะใครดีดู
ขอจะใครดีใคร ขอจะใครดีคะ
แล้วแต่เรียกร้องเลยนะครับ
ก็วันนี้
ใครพูดมาตรงไหนก็ได้คนนั้นแหละ
หนูจะพาไปค่ะ
อุ้ยรู้ด้วย
ไหวเอาอ่อนๆเด้อลูกเด้อ ก้มตำล้ำกวาง ลีลาบ้านเฮา แดนเซอร์ใดก็โอ้ยให้อีน้อยๆนี่ได้ด้วยค่ะ
ตายตาย ได้แค่นี้
จะได้ฉีกแบ่งกันไหมเนาะ
กูตกงานมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวนะฮะ เหลียวไปมองท่านผู้บริหารทีนะ
ค่ะ
หัว โอ้ย
ขอบคุณที่ฝากแดนเซอร์มาให้หนูคนเดียวนะคะ เขาฝากให้ฉันค่ะ ทำหน้าที่ต่ออีหล่าน้องนังหางเครื่องของเฮามันนี่แล้วค่ะจากทีมงาน โอ้เยอะแยะนะคะ เพลงต่อไปเลยค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะค่ะเนาะสวดๆอีกสักบาทค่ะ ปรบมืออีกครั้งค่ะสวดๆปรบมือโอ้ หลงนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่ามีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ค่ะ เทคนิคสถานฮอนนะคะฮอน หรือคำว่าร่อนบ้านเราเนี่ยนะคะ
ถ้าคบกับใครแล้วดีโคตารักจะมีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ก็จะโง่เลิกทำไมที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทแต่คบโคตรได้แอบกินลับหลังอยู่ได้หาเศษหาเลยไม่เคยท้อเสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเหมือนขึ้นล้อแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่อเที่ยวกับเพื่อนกับฝูงไม่มีเงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องกลัว ผู้ชายกันโลกกลาไม่ใช่หมาไม่ใช่ข้าไม่น้อยเปลืองน้ำลาย มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ ไม่มีผัวมีทองทุ่มหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้
แน่ใจแล้วเหรอให้ลองนึก วันในขาดผัวจะรู้สึกเนี่ย ยิ่งตอนจะนอนยิ่งตอนดึก อารมณ์มันชวนให้คิดลึก เวลามีแฟนมันจีจ้าอยากหัวพันนัวเนียมันดีนะ แน่ใจแล้วเหรอให้ลองจ้า เจว่ามีผัวดีกว่านะคะ ดีกว่าค่ะ ถ้ามีผัวแล้วดีตบมือค่ะ โอ้ยเลิศ โรดอีเอนเตอร์เทนเนอร์
เสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเหมือนคุณล้อแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงไม่มีเงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องงอ แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อไม่ง้อไม่เปลืองน้ำลาย มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองทุ่มหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองทุ่มหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้
ขอบคุณค่ะนะคะขอให้มีความสุขตลอดปี 2560 ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ โบกมือลูกระยางลงไว้ที่แบบงามๆ
เดี๋ยวก่อนครับคืนเงินด้วยครับ
ค่ะ เงิน
ได้คืนเงินที่ผู้บริหารด้วย
วิหายไปไหนแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะคะขอให้รวยๆค่ะ หนูคืนไมค์แล้ว